ขอเชิญทุกท่านพบกับ New Auto Sale Master Diamond Master ดัชพัทรพงศ์กิติครับ
และขอเรียนเชิญ ผู้จัดการอะโทมี่สาขาประเทศไทย คุณไลอันลีฟขึ้นบนเวทีเพื่อมอบเข็มเกียรติยศและช่อดอกไม้แสดงความยินดีกับผู้ดำรงคุณสมบัติ Auto Sales Master ค่ะ
ครับ แล้วขอเชิญนะครับ Diamond Master ดัชพัทรพงศ์กิติก้าวขึ้นมาข้างหน้าครับ เพื่อรับเข็มและช่อดอกไม้แสดงความยินดีครับ
ค่ะ เป็นเข็มเกียรติยศนะคะที่พวกเราชาวอะโทมี่ต้องการสิ่งนี้นั่นเองนะคะอ่าพร้อมกับช่อดอกไม้สวยๆนะคะเหมาะกับวาเลนไทน์เลยนะคะคุณแบงค์
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับแล้วเดี๋ยวจะถ่ายภาพนะครับ
ค่ะ
สามสองหนึ่งอะโทมี
อะโทมี่ว้าว สวยงามมากๆเลยค่ะ
ครับ ขอขอบคุณนะครับ ผู้จัดการสาขาโทมี่ประเทศไทยด้วยนะครับ คุณไลอาลีครับ
ค่ะ และเราก็จะมอบเวทีนี้ให้กับ New Auto Sales Master ค่ะ Diamond Master Dutch ภัทรพงษ์เกียรติค่ะ
ก็สวัสดีนะครับ New Auto Sale Master Diamond Master ดัตพัทราโภกิติครับ ก็วันนี้ผมอายุ สามสิบสอง ปีแล้วครับ ก็เป็นลูกชายคนเดียวนะฮะ เติบโตมาในครอบครัวของธุรกิจก่อสร้างและอสังหาริมทรัพย์ครับ คุณพ่อเป็นวิศวกรโยธาครับ ส่วนคุณแม่ทำธุรกิจวัสดุก่อสร้างเนาะ โดยส่วนตัวก็มีโอกาสไปเรียนที่ต่างประเทศครับ ปัจจุบันจบปริญญาโทจาก Stanford International U นะครับ First Class Honor Gold Medal เกียรตินิยมอันดับหนึ่งครับ ก็ปัจจุบันนะครับตัดสินใจครับ ตัดทุกโอกาสที่เข้ามาในชีวิต และเลือกทำ Atomy Full Time ร้อยเปอร์เซ็นต์เพียงธุรกิจเดียวครับ ก็วันนี้ผมเองก็เป็น auto sales คนที่ สิบสอง ของทีมเนาะต้องขอเล่าย้อนแบบนี้ครับว่า ผมสมัครสมาชิก Atomy เมื่อเดือน ห้า ปีที่แล้วครับ เริ่มทำตำแหน่งครั้งแรกวันที่ หนึ่ง เดือน หก วันนั้นเป็นวันที่ผมดีใจมาก ๆ ครับ เพราะว่ามากกว่าความสำเร็จของตัวเอง ผมได้เห็นความสำเร็จของ partner ณวันนั้นผมมี New Sales Master เกิดขึ้นในสายงาน หก ท่านครับ และมี New Diamond อีก สอง ท่าน ซึ่ง New Diamond เป็น partner ติดตัวของผมของผมเองเนาะเป็นคุณแม่ครับ สาเหตุที่เราสองคนแม่ลูกตัดสินใจขึ้น Diamond พร้อมกัน สอง รหัส โดยที่ไม่ทำ เอส เอ็ม มาก่อนเพราะว่าเราต้องการให้คนที่ตามเรามาได้รับค่าคอมมิชชั่นรายวัน แล้วก็โบนัสราย สิบห้า วันให้มากที่สุดครับ แล้วผมเองก็มีแรงบันดาลใจมาจากพี่สาวของผมเนาะ พี่สาวของผมเคยสร้างประวัติศาสตร์ไว้ใน Atomy Thailand ครับ ด้วยการขึ้น star พร้อมกับคุณแม่สองรหัส แล้ววันหนึ่งผมกับแม่ก็จะขึ้น star เช่นกันครับ แต่ถึงแม้ณวันนั้นผมขึ้นแค่เพียง Diamond แต่ณวินาทีแรกที่ผมทำ Diamond จบ ผมรู้แต่ทันทีว่าผมจะเป็น Diamond ที่คู่ควร คำว่าคู่ควรของผมคือการทำตำแหน่งการันตีรายได้ในทุกๆ สิบห้า วันครับ นั่นคือการทำ auto sales และนับตั้งแต่วันนั้นมาผมรักษาตำแหน่ง auto sales มาโดยตลอดครับ ผมไม่รู้หรอกครับว่าโดยปกติพี่ๆท่านอื่นใช้เวลา หก เดือนแรกของการทำอะโทมี่มีรายได้กันเท่าไหร่ แต่โดยส่วนตัว หก เดือนแรกของผมรายได้ทะลุ สี่แสน กว่าบาทไปเรียบร้อยแล้วครับ แล้วผมเองก็ไม่รู้ว่าโดยปกติพี่ๆท่านอื่นใน หก เดือนแรกของการทำอะโทมี่ qualify ตำแหน่งอะไรกันไปบ้าง แต่โดยส่วนตัวผม qualify Sales Master สิบเอ็ด ครั้งและ Diamond สอง ครั้งครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมไม่ได้เข้า auto sales เพราะความเพราะโชคช่วยแน่นอน ก็เคยมีพี่ท่านหนึ่งถามผมครับว่าทำไมรีบทำจัง แข่งกับใคร แข่งกับอะไรอยู่ ผมจำได้ว่าผมตอบพี่เขาไปว่า ผมไม่ได้แข่งกับใครครับ สิ่งเดียวที่ผมแข่งคือเวลา เวลาคือต้นทุนเดียวที่ผมใช้ทุกวันแล้วผมไม่รู้ว่าผมเหลือเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นผมอยากสำเร็จเร็วครับ ทุกท่านเลือกได้ครับว่าอยากเป็น auto sales หก เดือนแรกของการทำธุรกิจ หรือค่อยเป็น หก ปีให้หลัง แต่โดยส่วนตัวผมเลือก หก เดือนแรกครับ เพราะ หก ปีมันเสียเวลาชีวิตผมเกินไปก็อีกหนึ่งเหตุผลที่ผมต้องรีบทำนะครับ เพราะว่าเมื่อ หก เดือนที่แล้วครับ ผมมีโอกาสได้ร่วมทานอาหารกับท่าน Imperial อี ดับเบิลยู แล้วก็ลูกชายท่าน Imperial นะครับ ผมจำได้ว่าวันนั้นท่านลูกชายท่าน Imperial บอกท่าน Imperial ว่า ดัตทำ Diamond จบแล้ว และกำลังเริ่มทำ auto sales และจะ challenge จบใน หก เดือน มันจะมีความหมายกับดัชมาก ถ้าวันที่ดัชติดเข็มท่าน Imperial เดินทางมาด้วยตัวเอง ผมจำได้ว่าท่าน Imperial หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาครับ แล้วดูปฏิทิน ท่านบอกท่านจะมา แล้ววันนี้ท่านทั้งสองก็มาจริงๆ แล้วก็มีความหมายกับผมมากๆจริงๆครับ ต้องขอบคุณมากๆนะครับ ก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่าณวินาทีแรกที่ผมรู้ตัวผมเริ่มทำ auto sales เนาะ ทุกครั้งที่ผมมางาน Success ผมจะยืนอยู่หลังห้อง แล้วจะมองมาที่นั่งแถวหน้าตลอดคือที่นั่งของ auto sales แล้วผมก็รู้ดีมาตลอดว่าศักยภาพอย่างผมอะไม่เหมาะกับการนั่งหลังห้องครับ ผมรู้ดีว่าตัวผมเหมาะกับที่นั่ง auto sales แล้ววันนี้ผมก้าวขึ้นมานั่งที่นั่ง auto sales ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว แต่มันมีคำถามหนึ่งแวบขึ้นมาในหัวเมื่อสักครู่ครับว่าดัชด้วยจิตวิญญาณของเราด้วยวินัยของเราด้วยทุกๆอย่างที่เราแลกกับอะโทมี่ขนาดนี้ ผมคิดว่าแค่แถว auto sales มันไม่พอ ผมคิดว่าตัวผมก็เหมาะกับการได้นั่งที่นั่งแถวแรกของงาน Success เหมือนกัน แล้ววันนี้ครับผมจะกลับไปบ้านไปทำงานให้หนักขึ้นสี่เท่าห้าเท่า เพราะผมจะขึ้นมานั่งที่นั่งแถว star ให้ได้ <laughs> แล้วเมื่อสักครู่ก็แอบเหลือบมองเข็ม Auto Sales ของตัวเองนะอาจจะยังไม่ชินครับ ก็มีความรู้สึกว่าก็ดีใจนะระดับหนึ่งแต่ผมคิดว่าเข็มเนี้ย มันเล็กไปสำหรับผมอะ ก็เลยแอบมองเข็มของพี่สาวกับพี่ชายผมทั้งสองท่านนะครับแล้วผมก็มีความรู้สึกว่า ผมเองก็เหมาะกับเข็ม Leaders Club เหมือนกันนะ ผมไม่รู้หรอกครับว่าปัจจุบันนักธุรกิจอะโทมี่มีกี่พันกี่หมื่นหรือกี่แสนรหัส แล้วผมเองก็ไม่รู้ว่าวันนี้ผมเข้า Auto Sales คนที่ห้าสิบหรือหกสิบของประเทศไทย แต่ไม่ว่าผมจะเข้า Auto Sales คนที่ห้าสิบหรือหกสิบของประเทศไทยก็ตามแต่ครับ ผมจะไป Leaders Club ห้าคนแรกของประเทศไทยครับ วันนี้ผมตั้งเป้าหมายแล้ว แล้วตั้งแต่ผมเริ่มทำอะโทมี่มาทุกเป้าหมายที่ผมตั้งผมยังไม่เคยหลุดนะครับ เมื่อเจ็ดเดือนที่แล้วผมมีคนในผังห้าคน ผมตั้งเป้ากับตัวเองไว้ว่า ผมจะขึ้นมายืนบนเวทีแห่งนี้สองครั้ง ในในในระยะเวลาหนึ่งปีของหลังจากการสมัครสมาชิกนะครับ แต่ว่าจะไม่ขึ้นมาในฐานะวิทยากร เพราะผมพูดไม่เก่ง แต่จะขึ้นมาในฐานะผู้ประสบความสำเร็จ เพราะพี่สาวของผม สปอนเซอร์ของผม สอนให้ผมเก่งด้านการสร้างความสำเร็จมากกว่าพูด ผมขึ้นมาครั้งแรกเมื่อหกเดือนที่แล้วครับ ขึ้นมารับตำแหน่ง Diamond ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองในระยะเวลาเพียงแค่ครึ่งปีเท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ ผมเป็นคนที่โชคดี เพราะผมเติบโตท่ามกลางคนเก่งเนาะ ผมมีท่าน Imperial อีด็อกอูครับที่เปรียบเสมือนพ่ออีกหนึ่งคน ทุกครั้งที่ท่านเจอท่านจะเรียกดัตเรียกเข้าไปก่อนท่านก็จะสอนแนวคิดดีๆผมมาตลอด ผมก็จะมีพี่ชายกับพี่สาวผมทั้งสองท่านนะครับที่เป็นต้นแบบ Leaders Club ที่ดีที่สุดของผมอยู่แล้ว ผมมีน้องชายของผมครับที่เป็นสปอนเซอร์ติดตัว ที่เป็นชาลอน Auto Sales ที่อายุน้อยที่สุดในประเทศไทย และมีพี่สาวของผมครับที่เป็น Star Master ที่อายุน้อยที่สุดในประเทศไทย และผมมีคุณแม่ครับ ที่เป็นระดับเจ้าของธุรกิจเหมือนกันแต่มีใจรักในเรื่องของความงามมาก ไปลงทุนเวลาเรียนนวดหน้านำมาประยุกต์ใช้กับสินค้าอะโทมี่ครับ แล้วไปแข่งขันรายการ Bangkok Beauty ของประเทศไทย ได้รองรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นวันนี้ผมโตท่ามกลางคนเก่งจริงๆ แล้วผมไม่กลัวใครทั้งนั้นครับ ข้อดีของการเป็นลูกชายคนเดียวนะครับ คือตั้งแต่เล็กจนโต อะไรที่ผมอยากได้ ผมไม่เคยไม่ได้ครับ แล้ววันนี้ผมจะเอา Leaders Club ห้าคนแรกของประเทศไทย ผมมั่นใจว่าผมต้องได้ ก็อยากจะขอขอบคุณ partner ของผมทุกท่านนะครับ แล้วก็ในรูปนี้ก็จะเป็นรูป leader ของผมเนาะ ปีที่ผ่านมา leader ของผมได้ไปเกาหลีครบทุกท่านนะครับ ตามเงื่อนไขของบริษัททุกอย่าง ก็อยากจะขอบคุณทุกท่านที่ร่วมสู้กันมาอย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็อยากจะขอขอบคุณผู้หญิงคนนี้ครับ มาม่าของผมคือคนที่ชวนให้ผมเข้ามาในธุรกิจนี้ มาม่าเป็นคนเก่งมาก เป็นคนที่อดทนมาก มาม่าเคยบอกว่า หลังจากมาม่าเปิดให้เปิดใจให้ผมทำธุรกิจได้ เขาไม่กลัวการสปอนเซอร์ใครที่ไหนอีกแล้วครับ เพราะเคสที่ยากที่สุดในชีวิตมันจบลงแล้ว แล้ววันนี้ก็อยากจะบอกมาม่าว่า เด็กหัวดื้อในวันนั้นครับ คือ Auto Sales ที่พร้อมจะไปเป็น Imperial ในวันนี้ครับ แล้วก็อยากขอบคุณเด็กคนนี้นะครับ เด็กคนนี้คือลูกชายของผมครับ ผมเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวเนาะมีลูกหนึ่งคนครับอายุเจ็ดขวบ ซึ่งน้องเป็นเด็กพิเศษเป็นออทิสติกเทียม ปัจจุบันก็ยังเข้าโรงเรียนเหมือนคนอื่นไม่ได้นะครับ เพราะว่าต้องเรียนที่โรงพยาบาลสมิติเวชและกมนารมย์ซึ่งมีค่าใช้จ่ายประมาณวันละสองพันหกร้อยบาท เขาคือเหตุผลเดียวที่ทำให้ผมยืนในธุรกิจนี้ครับ ก็อยากจะบอกลูกว่าป๊าป๊าไม่รู้ว่าในอนาคตอ่ะหนูจะเป็นปกติได้มากน้อยแค่ไหน แต่สิ่งหนึ่งที่ป๊าป๊าการันตีในชีวิตหนูได้คือ หนูจะได้เป็นว่าที่ Imperial แต่อายุยังน้อยครับ หนูมีหน้าที่แค่ตื่นมามีความสุขในทุกวันครับป๊าป๊าจะสร้างทุกอย่างไว้หนูเอง ขอบคุณที่สอนป๊าป๊าให้รู้ว่าการรักใครสักคนที่มากกว่าชีวิตของตัวเองเป็นยังไงครับ แล้วก็อยากขอบคุณท่าน Imperial อีดอกอูแล้วก็ลูกชายท่าน Imperial นะครับ เมื่อเจ็ดเดือนที่แล้วท่านมอบโอกาสที่ดีที่สุดในชีวิตให้ผมครับ แล้วก็สิ่งเดียวที่ผมจะตอบแทนท่านได้คือ ผมจะเติบโตขึ้นเป็น Imperial ของ Atomy Thailand ครับ แล้วผมจะอยู่เป็นผังอนาคตให้ท่านตรงนี้ไม่หนีไปไหนครับ ผมเลือกแล้วว่านี่คือธุรกิจสุดท้ายในชีวิต แล้วผมจะอยู่ยันลมหายใจสุดท้ายครับ กับ Atomy ครับ แล้วก็อยากขอบคุณน้องชายของผมนะครับ ที่ร่วมต่อสู้กันมาอย่างเต็มที่นะครับ ก็ถ้าเราก็จะสู้กันไปอย่างเต็มที่เนาะถ้า Crown Master ที่ที่ถ้ามาเลเซียมี Crown Master อายุน้อยๆได้ เราสองคนก็เป็นเบอร์ต้นๆที่จะทำได้นะครับ มั่นใจครับ แล้วก็อยากขอบคุณพี่สาวคนโตของผมนะครับ ที่สอนให้ผมรู้จักกับความสำเร็จนะ ก็และรู้ดีว่าเจ้ต้องแลกอะไรไปบ้าง เพื่อให้เราทุกคนสำเร็จ และรู้ดีว่าพี่ต้องเสียสละในในชีวิตไปบ้าง เพื่อให้เราทุกคนเติบโตและรับปากกับพี่ว่าวันหนึ่งเราจะเติบโตขึ้นมาเป็นผู้นำที่แข็งแรงและสง่างามแบบพี่ ขอโทษที่ที่ผ่านมาอาจจะเป็นน้องที่ไม่ดีบ้าง ก็รักพี่เสมอครับ แล้วก็สำหรับพี่สาวคนสุดท้ายของผมนะครับ ก็อยากจะบอกเจ้ว่า เจ้รู้ดีว่าดัตเป็นคนที่ถ้าไม่มั่นใจว่าจะทำอะไรให้ได้ หรือไม่มั่นใจว่าจะทำอะไรให้ได้ หรือตั้งใจว่าจะทำให้ได้จะจะไม่เคยรับปากอะไรเจ้เลย แต่วันนี้ดัตยืนอยู่ต่อหน้าคนหลายพันคนประมาณพันคน สิ่งหนึ่งที่ดัตกล้ารับปากเจ้วันนี้ก็คือ วันหนึ่งครับดัตจะเป็นหนึ่งในสี่ Crown Master ของ Imperial Master คนแรกของประเทศไทย ทีมเราไม่เคยเป็นสองและเราไม่เคยเป็นรองใครขอบคุณครับ